นะครับก็กราบสวัสดีนะครับพี่น้อง ที่รักทั้งหลายนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ดูการถ่ายทอดสดนะครับของไทยไวท์อยู่นะครับผ่าน FM 105.65 เมกะเฮิรตซ์นะครับเรดการ์ดเรดิโอนะครับ สวัสดีแล้วก็ทักทายไปยังพี่น้องท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่นะครับในส่วนของ 103.15 นะครับที่บางระมุงจังหวัดชลบุรีด้วยนะครับ ทักทายไปยังพี่น้องแล้วก็ท่านผู้ฟังที่ดูกันอยู่และฟังกันอยู่ในตอนนี้นะครับทั่วโลกและก็ทั่วไทยด้วยนะครับ ก็ต้องกราบขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่อนุสรณ์สถานนะครับทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ให้พี่น้องเราได้ใช้สถานที่นะครับในการเข้าห้องน้ำห้องท่านะครับแล้วก็พื้นที่นะครับกราบขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่อนุสรณ์สถานทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่กาดทุกๆท่านด้วยนะครับที่ดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องเรานะครับที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่ทางสถานีนะครับ แล้วก็ฝากเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องตำรวจทั่วประเทศด้วยครับ ในยามนี้นะครับพี่น้องตำรวจนะครับ แล้วก็ประชาชนนะครับมีแต่เราและเราเท่านั้นนะครับที่จะช่วยเหลือกันนะครับถ้าถึงคราวคับขันขึ้นมาจริงๆนะครับพี่น้องตำรวจผมเชื่อว่าท่านยอมถอดเครื่องแบบมาใส่เครื่องแบบประชาชนกับเราครับ ตอนนี้นะครับปทุมวันนะครับอโศกนะครับแล้วก็ราชประสงค์นะครับ มวลมหาประชาชนนะครับของสุเทพเทือกสุบรรณนะครับ จากที่คุยว่าหลักล้านนะครับ ตอนนี้เหลือแค่หลักร้อยนะครับผมว่าท่านประธานกปปสนะครับมึงมาเป่านกหวีดแล้วขึ้นเวทีเองดีกว่าครับ ไม่ต้องอายแล้วไม่ต้องหน้าด้านไปแอบอยู่แล้วครับประธานครับ แหกออกมาเลยครับมาเป่านกหวีดบนเวที นะครับมวลมหาประชาชนมึงจะได้กล้าๆออกมาครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วไม่ต้องอายครับ บันคีมูนเขาก็รู้แหละครับว่ามึงเป็นใครครับ แอบดอดไปเจรจากับบารักโอบามานะครับ บอกว่าท่านโอบามานะครับดิฉันขอรัฐประหารประเทศตัวเองได้ไหมปะโทอีดอก มึงบ้าไปแล้วล่ะครับ มึงปัญญาอ่อนจริงๆนะครับคนดีๆเขาจะไม่มีการทำแบบนี้นะครับ ทำเป็นน้ำหูน้ำตาไหลนะครับทำเป็นไปบีบน้ำตากับเขานะครับ ส่วนอีดอกอีกตัวหนึ่งก็ทำเป็นหลับตาพูดอีคิมจองอ้วนอีคิมจองอ้านี่ครับอีดอกสองตัวนี่แหละครับ เกาหลีเหนือมันมีคิมจองอุนคิมจองอิลนะครับประเทศไทยแม่งมีคิมจองอ้วนกับคิมจองอ้านะครับอีสองดอกนี่ตัวดีแล้วครับ ตอนนี้บันคีมูลจะมานะครับ กลัวแล้วครับ ว่าหน้ากากที่ใส่อยู่จะถูกกระชากออกมานะครับ เลยต้องทำยังไงล่ะครับ ก็บอกให้ไอ้หน้าดำแขนคดนะครับ รีบออกมาเจรจากับนายก ทั้งที่ตลอดระยะที่ผ่านมานะครับไอ้หน้าเหี้ยนี่ยืนการอย่างเดียวไม่คุยไม่เจรจาไม่คุยไม่เจรจาแต่ตอนนี้กลับท่าขอเจรจากับนายกอะไรเกิดขึ้นกับพวกมึงครับกปปส. 5-6 เวทีนะครับขอยุบรวมไปที่สวนลุมเวทีเดียวมันหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าท่อน้ำเลี้ยงของมึงกำลังจะเหือดแห้งไปแล้วไงครับ1 มีนาคมนะครับคือเส้นตายที่ฝ่ายประธานและก็รองประธานกปปส.ยื่นผ่านให้เลขาทำงานให้สำเร็จ ถ้าภายในเดือนมีนาเลขากปปส.มึงทำงานไม่สำเร็จมึงไม่หนีมึงก็ลงบ่อจระเข้ สถานเดียวแหละครับ รอสัญญาณนะครับรอแล้วรออีกนะครับ ขู่แล้วขู่อีกตอนนี้พี่น้องเราจะเห็นนะครับ บรรดานะครับทหารหารนะครับ ก็ได้ยกเอาชายแดนมาไว้ในกรุงเทพเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เอาบังเกอร์มาตั้งนะครับ ทั่วทั้งกรุงเทพแถมเอารถถังมาวิ่งผมถามท่านประยุทธ์จริงๆนะครับเอามาทำไมครับ เอามาทำไมครับกรุงเทพมันมีอะไรครับ ถ้าท่านบอกว่าจะเอามาดูแลนะครับ ชีวิตของประชาชนผมก็บอกเลยว่าประชาชนของกปปส.ตอนนี้มันไม่เหลือแล้วครับ ไม่ต้องดูหรอกครับ ท่านเอามามันก็มีปัญหากันเองนะครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายท่านจำเหตุการณ์ที่ แยกเฉลิมเผ่าได้ไหมครับ วันนั้นที่ปทุมวันนะครับคืนนั้นที่ยิงกันที่ผายวายวอดเลยนะครับ สาเหตุมาจากไหนล่ะครับ สาเหตุมาก็จากที่บริเวณแจ้งมรณะนะครับ ทหารเมานะครับ ใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านนะครับ ไอ้พวกกาดพวกนี้นะครับ ต้องขออนุญาตชี้แจงนะครับว่ากาดกปปส.นะครับกลุ่มที่อยู่กับไอ้โล้นอิสระ กลุ่มนี้จะเป็นทหารล้วนๆของชุดประยุทธ์จันทร์โอชาประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ แต่ชุดที่อยู่กับสุเทพเทือกสุบรรณนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดจากทหารเรือนะครับ ของพลเรือตรีวินัยกล่อมอินนะครับ จะแยกกันนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับสองกลุ่มสองชุดนะครับ ผมพูดถึงแจ้งมรณะนะครับ วันนั้นที่มีทหารท่านหนึ่งนะครับใส่เสื้อยืดแล้วก็กางเกงขาสั้นถูกยิงจำข่าวนี้ได้ไหมครับ พอนายทหารท่านนี้โดนยิงแหละครับ เพื่อนๆของเขาที่กองพันนะครับ เขาก็รู้สึกว่าไม่พอใจอย่างยิ่งครับ ทำไมพวกมึงมายิงพวกกูนะครับ หลังจากนั้นวันต่อมานะครับช่วงกลางคืนเราจะเห็นกลุ่มมอเตอร์ไซค์นะครับนับร้อยคันนะครับ ที่เราคิดตอนแรกว่าเป็นกลุ่มเด็กแว้นนะครับ ที่จริงไม่ใช่แว้นแหละครับ เป็นกลุ่มที่จะมาเอาคืนโดยเฉพาะแต่ถ้าไปเอาคืนที่ลาดนะครับไอ้ที่แจ้งมรณะนะครับ มันก็จะไม่เหลืออะไรให้เอาคืนกลุ่มนี้เลยไปเอาคืนที่แยกเวทีนะครับเฉลิมเผ่าปทุมวันราชประสงค์นะครับคืนนั้นจึงเกิดเหตุการณ์ยิงกันที่ผายวายวอดวันนั้นแหละครับ ข่าวที่เราดูนะครับมีผู้บาดเจ็บไหมครับ มีผู้เสียชีวิตไหมครับ ไม่มีนะครับ เพราะถึงมีก็แจ้งไม่ได้เพราะถ้าแจ้งไปแล้วประชาชนก็จะหัวเราะเยาะเอาว่ากาดกันเองครับ ตอนนี้นะครับระหว่างกบกับเขียดนะครับ เขียดก็อยู่แจ้งวัฒนะเหมือนกันนะครับท่านลองคิดกันดูแล้วเอาแล้วกันว่าเขียดสีอะไรนะครับ กบก็ไปตรึงอยู่ใกล้ๆกับนะครับแจ้งวัฒนะเช่นเดียวกันนะครับกบกับเขียดเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเหมือนกันแต่ถามว่าระหว่างกบกับเขียดสีเดียวกันหรือเปล่านะครับท่านลองไปดูเอานะครับ ตอนนี้ระหว่างกบกับเขียดเดี๋ยวเรารอดูดีๆนะครับจะมีภาพกีฬามันๆให้เราดูนะครับภายในเร็วๆนี้แหละครับ ภายในเร็วๆนี้ครับ ไอ้เขาใหญ่เที่ยงตอนนี้นะครับ ทหารไม่เอาสักทีครับ ทำยังไงครับ ก็ขยายสาขา ขายข้าวโพดป๊อปคอร์นตอนนี้จะเปิดแฟรนไชส์ที่ต่างจังหวัดครับ จะไปเปิดแฟรนไชส์ที่ต่างจังหวัดนะครับจะเปิดภายในวันสองวันนี้ครับ และถามว่าจังหวัดที่จะไปเปิดแฟรนไชส์เนี่ยเลือกจังหวัดแถวไหนครับ พ่อค้าป๊อปคอร์นก็บอกว่าเลือกสาขาแถวภาคอีสานครับ ทำไมถึงไปเลือกภาคอีสานล่ะครับ ก็เพราะว่าภาคอีสานจะมีการเคลื่อนไหวของนปช.ยังไงครับ นี่คือเป้าหมายเลยที่จะไปเปิดแฟรนไชส์เพิ่มนะครับที่ภาคอีสานนะครับ แล้วทีนี้เราลองไปดูวันที่1นะครับนปช.นะครับ จะจัดกิจกรรมอีเวนต์นะครับตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่3นะครับ เคลื่อนกำลังนะครับอยู่แถวแถวภาคอีสานนะครับ เป้าหมายของคนพวกนี้คืออะไรครับ เอาข้าวโพดคั่วไปแจกนปชยังไงครับ เพื่อให้ความรุนแรงต่างๆเหล่านี้ให้ภาพต่างๆที่จะเกิดขึ้นเหล่านี้มันลุกลามไปยังต่างจังหวัดเพื่อที่จะได้ออกมาพูดว่าความรุนแรงมันเกิดขึ้นแล้วทั่วประเทศครับ ก็จะตีคู่กับสาขากทมนะครับ ที่สุเทพเทือกสุบรรณจะใช้ความรุนแรงในระดับแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับทำควบคู่กับต่างจังหวัดนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นไอ้พวกที่เอาบังเกอร์มาตั้งนั่นแหละครับ ไอ้พวกนี้มันก็จะออกมาทันทีนะครับ จะบอกว่า กูไม่ได้ยึดอำนาจ กูไม่ได้รัฐประหารนะครับ แต่กูเข้ามารักษาความสงบ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับคนไทยนะครับยึดมั่นเชื่อมั่นในกองทัพนะครับที่จะออกมาแก้ปัญหาในคราวนี้โดยที่มีนายกรัฐมนตรีเตรียมไว้แล้วครับ รัฐธรรมนูญนะครับ จะไม่แก้ทั้งฉบับ รัฐธรรมนูญฉบับปี 50 ช่องโหว่อะไรที่พรรคเพื่อไทยและฝ่ายรัฐบาลสามารถเอาไปใช้ได้ ช่องโหว่เหล่านั้นจะถูกปิดทุกช่องทุกขั้นตอนนะครับแล้วก็ปิดสนิทด้วยรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งพวกมันไล่ล่างเตรียมเอาไว้แล้วครับ หลังจากนั้นนะครับ ข้ออ้างในการนะครับพัฒนาประเทศนะครับ5 ปี 8 ปีว่าไปครับ สูตร 70-30 ที่มันพูดเอาไว้นะครับตั้งแต่ไอ้เจ๊กระยำไอ้สนธิลิ้มนะครับจะเอามาใช้คือลากขึ้นมา70แล้วก็เลือกเข้ามา30โยนให้พวกนักเลือกตั้ง เลือกตั้งยังไงก็ไม่มีทางชนะนะครับ แล้วเราก็จะได้เห็นนะครับรัฐบาล อมตะนะครับ คือเป็นกันอมตะเลยคือรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งพวกมันจะขุดขึ้นมาตั้งนะครับเป็นรัฐบาลนะครับเขาเรียกว่ารัฐบาล forever ครับ รัฐบาล forever ตลอดไปและไม่มีวันตายครับจะเป็นอย่างนี้เพราะเลือกตั้งยังไงก็จะไม่มีวันชนะพรรคประชาธิปัตย์นะครับ สูตรสวต่างๆนะครับกฎหมายต่างๆพวกนี้นะครับก็จะถูกคัดสรรมาโดยไอ้บรรดาชิบหายพวกนี้แหละครับเลือกกันเข้ามาคัดกันเข้ามานะครับ นี่คือแผนการนะครับที่บรรดาเหล่านี้นะครับตั้งใจไว้นะครับ แต่เป้าหมายที่แท้จริงนะครับ หลังจากทหารนะครับเข้ามาควบคุมได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะคืนอำนาจนะครับให้กับรัฐบาลนะครับพระราชทานนะครับ นายกพระราชทานก็จะตั้งสภาตั้งอะไรพระราชทานขึ้นมานะครับเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีการนะครับเข้าไปพูดในสภา จะใช้มาตรากฎหมายนะครับกฎหมายหนึ่งนะครับ บอกว่านะครับคนที่จะขึ้นมาเป็นเบนเทนนะครับ คนที่จะขึ้นมาเป็นเบนเทนนะครับไม่เหมาะสมนะครับ ฉะนั้นขอเสียงสภาโหวตให้ตกลงไป เมื่อตกลงไปแล้วล้มลงไปแล้วทีนี้จะมีการเสนอชื่อขึ้นมาใหม่ เสนอใครล่ะครับ ท่านก็ไปคิดดูกันเองนะครับระหว่างคิมจองอ้วนกับคิมจองอ้านี่แหละครับ เป้าหมายอยู่แค่นี้แหละครับ หลังจากนั้นการแช่แข็งประเทศไทยเราก็จะได้เห็นนะครับ ทีนี้นะครับ กลับมาถึงพี่น้องพ่อแม่และก็ประชาชนที่รักทั้งหลายที่อยู่ฟากฝั่งประชาธิปไตยนะครับ คราวนี้ก็ต้องถามใจกันแหละครับ ท่านจะยอมให้สิ่งที่ไอ้พวกเดรัจฉานพวกนี้คิดมาเป็นปีๆแล้วสำเร็จหรือไม่ครับ ถ้าไม่ยอมทำยังไงล่ะครับ ก็ต้องจับมือกันสู้ครับ ถามว่าการจับมือกันสู้ครั้งนี้มีใครบ้างล่ะครับ ผมก็ยังเชื่อลึกๆนะครับ ว่านายทหารนะครับหัวใจรักประชาธิปไตยหลายๆนายนะครับ หลายๆกองนะครับ พร้อมที่จะถอดเสื้อนะครับมาเป็นพลเรือน สู้เคียงคู่ไปกับประชาชนอย่างเรานะครับ ตรงนี้ยังไม่นับรวมตำรวจอีกนะครับ ตำรวจซึ่งถูกเหยียบย่ำหัวใจนะครับเหยียบย่ำจริงๆครับกับไอ้ยุคนี้ครับกับไอ้พวกกบฏเดรัจฉานมันเหยียบย่ำหัวใจของพี่น้องตำรวจเหลือเกินนะครับ พี่น้องตำรวจพร้อมจะถอดเครื่องแบบนะครับมาใส่เครื่องแบบประชาชนนะครับ ทีนี้ผมก็ต้องถามกลับไปยังรัฐบาลแหละครับ ท่านพร้อมที่จะสู้กับประชาชนหรือยังครับ ถ้าท่านพร้อมสู้กับประชาชนนะครับเดินเคียงคู่ไปกับประชาชนนะครับ ท่านอย่าเอาเงินไปจ่ายปปช.ครับ ผมถามว่าเอาเงินไปให้มันทำไมครับ ไอ้กกต.สมชัยไอ้สัตว์นรกนี่ท่านเอาเงินไปให้มันทำไมครับ จ่ายมันทำไมครับ แม่กองทัพงูเห่าที่เห็นอยู่นี่แหละครับ ตลอดระยะเวลาที่ขึ้นมาเป็นรัฐบาล2 ปีกว่าๆขุนมันเท่าไหร่ ให้มันแดกให้มันยัดหาเท่าไหร่ สิ่งที่ท่านได้รับจากกองทัพงูเห่าคืออะไรท่านก็เห็นแล้วนะครับ การเนรคุณยังไงล่ะครับ แล้วยังจะขุนมันอีกต่อไปหรือไงครับ แม้กระทั่งใครก็ไม่รู้นะครับ ตามนิ้วผมเลยนะครับ ท่านก็ยังเอานโยบาย ท่านก็ยังเอาโครงการต่างๆนะครับ แปรรูป แทนที่จะส่งให้ประชาชนได้ผลประโยชน์ ท่านก็ยังเอาเงินผ่านนโยบายผ่านโครงการต่างๆส่งไปให้มันอีกครับ ให้มันทำไมล่ะครับ ประชาชนเขาไม่ได้โง่ล่ะครับ แล้วยิ่งถ้ารู้มันยิ่งเจ็บปวดเหลือเกินเจ็บปวดหัวใจจริงๆครับ ท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์ครับ ท่านไปเจรจากับไอ้โล้นสวิตนะครับ ผมถามว่าท่านเจรจากับมันเรื่องอะไรครับ เรื่องข้าวใช่ไหมครับ เจรจาทำไมครับ ต่อรองทำไมล่ะครับ ทำไมท่านไม่สู้ล่ะครับเอาความเป็นจริงเอาหลักฐานออกมาสู้กับมันครับ ทำไมต้องยอมล่ะครับ ผมถึงบอกว่าตรงนี้นะครับ อยู่รอดไม่อยู่รอดนะครับ อยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้อยู่ที่รัฐบาลอย่างเดียวครับ เขาพร้อมจะสู้หรือเปล่าเท่านั้นแหละครับ ถ้าเขาพร้อมจะสู้ถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมา เขาพร้อมที่จะแปลงร่างเป็นรัฐบาลปราบกบฏนะครับในจังหวัดภาคเหนือและภาคอีสานนะครับ แต่ถ้าเขาไม่สู้ เขาก็จะหนีออกต่างประเทศไปเป็นรัฐบาลพลัดถิ่นนะครับ ถามใจรัฐบาลนะครับ ทุกวันนี้นะครับมันน้ำท่วมป่าครับ มันพูดไม่ออกบอกไม่ถูกจริงๆนะครับกับสิ่งที่ได้รับรู้สิ่งที่ได้เห็นมาครับ เวทีแห่งนี้นะครับ ยืนหยัดต่อสู้ เพื่ออะไรครับ เราต้องการรัฐบาลของเราไว้ครับ ก็คือรัฐบาลพรรคเพื่อไทยของท่านยิ่งลักษณ์นี่แหละครับ เพราะอะไรล่ะครับ ก็ท่านมาจากระบอบประชาธิปไตยครับ ท่านผ่านมานะครับจากคราบเลือดหยดน้ำตาและก็ซากศพของพวกเราครับ ฉะนั้นเมื่อเราได้มา เราต้องแลกกับซากศพคราบเลือดหยาดน้ำตาความสูญเสียความพิการต่างๆเราก็ต้องการที่จะรักษาไว้ให้ได้นานที่สุดนะครับ แต่ท่านก็ไม่เคยมองเราเลยนะครับ ไม่เคยดูประชาชนครับ ท่านเห็นพวกเราบ้างไหมครับ ทุกวันนี้พวกเราเป็นยังไงครับ ท่านไม่ช่วยโกตินะครับท่านไม่สนับสนุนเรา เราก็ไม่ว่าแหละครับ ท่านจะไปจ่ายให้กวป.วันละแสน ถ่ายทอดสดเอเชียอัปเดตถ้าไม่จริงมากระทืบปากผมได้เลยนะครับ ก็จ่ายไปครับ มันเป็นความชอบครับมันเป็นความเชื่อของท่านครับเพราะอะไรล่ะครับ ที่นี่มันปากหมาครับ มันอวยไม่เป็นครับ ใช่ก็บอกว่าใช่ครับ ไม่ใช่ก็บอกไม่ใช่ครับ ท่านทำดีเราก็เชียร์อยู่แล้วครับ ท่านทำไม่ดีเราก็ติงมันก็เป็นธรรมดานะครับถึงแม้ว่าเราจะเลือกข้างใช่ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่านที่นี่ไม่มีครับ ตรงไปตรงมาอยู่แล้วครับ เราไม่ได้อิจฉากวปนะครับ ท่านให้เราท่านไม่ให้เราเราก็สู้ครับเพราะอะไรครับทุกวันนี้ที่เราอยู่ได้ก็คือพวกที่นั่งอยู่ตรงนี้และก็พวกที่ดูอยู่ที่บ้านนี่แหละครับ พวกท่านเหล่านี้ต่างหากครับ คือกำลังใจของเราครับ คือท่อน้ำเลี้ยงของเราครับ สถานีวิทยุของเราทุกวันนี้ครับ ยืนหยัดอยู่ได้ มีค่าน้ำค่าไฟ นะครับผู้ดำเนินรายการนะครับมีค่ารถค่าน้ำมันถามว่าใครล่ะครับ รัฐบาลมาหยิบยื่นให้หรือเปล่าครับ นักการเมืองมาหยิบยื่นให้ไหมครับ ไม่มีครับ แล้วก็ไม่คิดจะได้ด้วยครับ ฉะนั้นนะครับที่ยืนอยู่ได้ทุกวันนี้ประชาชนพี่น้องเรดการ์ดอย่างเดียวครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำนะครับ เราไม่ทำอะไรเพื่อนักการเมืองครับแต่เราจะทำเพื่อประชาชนเท่านั้นครับ อะไรที่เป็นประโยชน์ อะไรที่เป็น ประโยชน์ของประชาชนของประเทศนะครับ เราพร้อมยืนหยัดนะครับเคียงข้างต่อสู้นะครับเพื่อให้ได้มาซึ่งประโยชน์เหล่านี้ครับ ฉะนั้นนะครับพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ท่านผู้ฟังที่อยู่ที่นี่ที่ดูการถ่ายทอดสดทั่วโลกทั่วไทยนะครับ ท่านจงมั่นใจนะครับ ว่าเรดการ์ดเรดิโอ ไม่ทรยศกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเด็ดขาดครับ เราจะสู้ เท่าที่เราจะสู้ได้นะครับ สู้จนกว่าเราจะไม่มีแรงสู้เราจะสู้กับพวกเผด็จการทุกวันนะครับ แพ้ชนะไม่รู้แต่กูจะสู้กับมึงทุกวันจะสู้จนกว่าประชาชนจะได้ในสิ่งที่ประชาชนต้องการนะครับจนกว่าเผด็จการอำมาตย์มันจะหมดไปจากแผ่นดินไทยเสียทีครับ สู้เพื่อต้องการเปลี่ยนครับ เปลี่ยนเลยครับ เพราะอะไรครับ เรารู้อยู่แล้วว่าต้นตอของปัญหาที่แท้จริงนะครับของบ้านนี้เมืองนี้ มันคืออะไรนะครับ ฉะนั้นนะครับ เมื่อไส้ติ่งอักเสบ ต้องผ่าตัดนะครับ ผมถามว่าการไปกินยาแก้อักเสบหรือว่ากินพาราเซตามอลมันหายไหมครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย เมื่อไม่หายต้องทำยังไงล่ะครับ มันก็ต้องผ่าตัดมันก็เหมือนกับประเทศนี้แหละครับที่รอการผ่าตัดโดยประชาชนอย่างเดียวครับ นักการเมือง เป้าหมายเขาแค่อย่างหนึ่งนะครับ แต่ประชาชนอย่างพวกเรานะครับ เป้าหมายของพวกเราคืออีกอย่างหนึ่งมันคนละเป้าหมายกันครับ คนละเป้าหมายกันนะครับ ฉะนั้นนะครับประชาชนอย่างพวกเรา นะครับ พร้อมที่จะลุกขึ้นมาเดินไปสู่เป้าหมายนั้นด้วยกันครับ เดินไปสู่เป้าหมายของพวกเราด้วยกันครับ สวัสดิภาพนะครับคุณภาพชีวิตของประชาชน จะไม่เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราเดินสู่เป้าหมายของเราได้สำเร็จนะครับ เตรียมรับกับสถานการณ์ทุกๆอย่างนะครับที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ข้าวสารอาหารแห้ง อุปกรณ์ส่องสว่างเชื้อเพลิงนะครับ ถึงเวลานั้นร้านรวงต่างๆนะครับผมรับรองแน่นอนว่าไม่มีใครเปิดครับ อยู่ที่พี่น้องนะครับเตรียมตัวกันไว้ครับ ถึงเวลานั้นใครทำอะไรได้ทำครับ ไม่ต้องบอกแล้วครับมองตาก็รู้ใจเรารู้กันดีหน้าที่ของประชาชนนะครับจะต้องทำอะไรนะครับ เวลามันมาเราก็ทำมาหากินเนี่ยแหละครับ มึงเผลอเมื่อไหร่กูก็เอามึงเมื่อนั้นแหละครับก็แค่นี้เองครับสู้จนกว่าจะได้รับชัยชนะครับพี่น้องประชาชน กูจะสู้กับมึงทุกวันนะครับ แพ้ชนะไม่รู้จะสู้กับมึงทุกวันนะครับ ถ้ารัฐบาลท่านพร้อมที่จะเดินไปกับประชาชนนะครับมาเถิด ประชาชนรอท่านอยู่ครับประชาชนยินดีต้อนรับท่านนะครับเดินไปด้วยกันครับรัฐบาล ไปด้วยกันครับ ไปต่อสู้เอาสิ่งที่พวกเราต้องการพาประเทศเราสู่ความเป็นอารยะสักทีหลังจากที่เราดักดานมานานแล้วไปด้วยกันครับรัฐบาลครับพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายครับขอบคุณมากครับ